แก้เผ็ดนายจ้างโดนไล่ออกฟ้าผ่าเพราะลาไปงานแต่งงาน สาวเคืองขอลางานแต่งงาน3วันเจ้านายปฏิเสธแถมไล่ออกแก้เผ็ดแบบนี้ได้เงินสะใจด้วยฮะ เอาซะอยากรู้เลยว่าเขาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าเรื่องราวนี้เขาเกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับเจ้าสาวขอลางานไปแต่งงาน3วันนะครับเจ้านายไม่อนุมัติครับบอกว่าลาแบบนี้ไม่จำเป็นครับเมื่อเจ้าสาวกลับมาจากงานแต่งครับเจ้านายบอกไล่ออกครับเธอจึงเอาเรื่องนี้ครับไปฟ้องศาลสุดท้ายครับได้ค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินประมาณหนึ่งครับสะใจจริงๆแทนคนลูกจ้างเลยนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป